แจ๊สก็เคยมาเหรอเคยมาเหรอ
จำไม่ได้อะ
ไอ้แจ๊ส
อ่า
อ่า
แจ๊สเคยมาบ้านพี่ไหม
เคยมาแล้ว
เคยมาแล้วครับ
เคยมาแล้ว
แล้ว
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
นะตอนนั้น
เออ
มาคนเดียวอ่ะมาใคร
เคยมาแล้ว
มาคนเดียว
มาคนเดียวใช่ไหม
มาคนเดียวครับ
แล้ว
แล้วคราวนี้ไม่มาอีกอ่ะมาแล้วนี่เฮ้ย
มาอีก
อย่าเพิ่งเฮ้ย
เฮ้ยประตูบ้านทางนี้ประตูบ้านทางนี้
มาแล้วนั่งอยู่
ดูบ้านอยู่นี้มันจะเข้าครัว
จะเข้าครัวอย่างเดียวเลยเออ
อ๋อลืมไปครอบครัว
เออหน้าบ้านอยู่นี่
อ๋อครอบครัวลืมไป
ถูก
เดี๋ยวออกทางหน้าต่างไม่ต้องลาใคร
ที่นี่นี่ที่บอกจะคุยกับเขาเรื่องแฟนไง
เออ
เมื่อกี้ยังสงสัยอยู่ว่ามีแฟนแล้วเหรอ
มี
มีแล้วครับมีแล้ว
อ๋อมีแฟนแล้ว
เป็นตัวเป็นตนนะไม่ใช่ว่าไปทิ้งไปเรื่อยเปื่อย
เออ เออ
พูดเหมือนรู้นะ นี่ครับมีแล้วครับ
มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
แล้ว
ไปเจอที่ไหนอะไรยังไงแฟนหน้าตาน่ารักเขาว่างั้นนะเขาว่างั้นเรายังไม่เคยเห็นนะเพราะว่าไปที่บ้านไม่เคยเจอเลยอยู่ในรูตลอดเลยเรา
เออได้ข่าวอ่ะ อ่า
คนคน
โอ้
แฟนผมไม่ได้จิ้งหรีด
คนครับพี่
ไม่ได้เอาน้ำหยอดแล้วจะได้ออกมา
โธ
โอ้
่
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอที่ไหนอะไรยังไง
ไปเจอที่คอนโดเพื่อนครับ
อ้าว
อ่า
อันนี้
ไปแล้ว
น่า
ยังไง
ไม่น่ากินละ
ไปเจอคนเดิมเพื่อน
ไม่ได้ไป ไม่ได้ไปไปเจอไปเจอที่คอนโดก็คือผม
เขาทำอะไรอยู่ยังไง
ผมจะไปยืมแผ่นเกมเพื่อนวันนั้นก็คือนั่งรถไปกับเพื่อน
เออ
อ่า
อ่า
ตอนตอนนั้นเล่นตลกอย่างเงี้ยเลย
นี่ผม เล่นแล้วครับ
เป็นแจ๊สชวนชื่นแล้วนะอ่า
เป็นแล้วครับเสร็จปั๊บก็ผมเห็นเขาเดินลงมากับเพื่อน
อ่า
อืม
โอ้โหพังงะเลยสว่างวาบเลยคือกระดาษ
ปิ๊งไงปิ๊ง
เอ สี่ ชัดๆผมบอกแค่นี้
กระดาษเอสี่
ขาวแบบขาวมาก
อ๋อเป็นคนที่ขาวตัวขาว
ครับผมเพราะมันขาวเงี้ยเหรอ
ขาวครับสว่างวาบมาเลยผมว่าเออ
เออ
เดี๋ยว
น่ารักดีน่ารักดี
อ๋อ คือปิ๊งอะว่างั้นอะ
ใช่ใช่
อ๋อ
ชอบเลยชอบเลยอ่า
ผมก็เลยบอกอ่าผมก็เลยบอกว่า ผมถามเพื่อนว่าเอ้ยคนนี้ใครอ่ะ
เออ
อืม
เออบอกให้เจอบ่อย
อ่
เออ
เสร็จปุ๊บบอกเดี๋ยวขอเบอร์ให้หน่อยนะ
า อ่า
อ๋อ
แล้วก็ถามว่าใครมาขออ่ะ
โอ้โหมีนิ่ง
แจ๊สแจ๊สชวนชื่นครับ
อืมโอ้เป็นไง
มาขอ
โอ้น้องว่าไง
โอ้น้องเขาต้องปลื้มอย่างนี้ต้องปลื้มแล้วแจ๊ส
อ่า
อ่า
ชวนชื่นมาขอเลย
แจ๊สไหนไม่รู้จักอ่ะ
ไม่รู้จัก
จริงป่ะ
ไม่รู้จักแจ๊สชวนชื่นเหรอโอ้ยเสีย
จริงๆฮะ
self แล้วแบบว่าเนี้ยเสีย self เลยเนี่ย
เออเสียความรู้สึกว่ะ
ก็ก็ก็มาถาม
เออ
ผมก็ถามเพื่อนก็เพื่อนก็เล่าให้ฟัง
อ่า
อ๋อเหรอก็ไม่เป็นไรผมก็โทรไปคุยกับเขา
อ่า
เอาแต่ได้เบอร์มาได้เบอร์มา
ได้เบอร์มาปุ๊บ
ให้คือเขา
อ่า
อ่าเดี๋ยวโทรโทร
ให้
อ่าซื้อปุ๊บกดเลยปั๊บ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 
ใหญ่ใหญ่
ไอ โฟนไอโฟนไอโฟน
ใหญ่ใหญ่
เดี๋ยวไอ้ที่ถือเนี่ยไอโฟนหรือไอแพด
ไอโฟน ไอโฟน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 น้องรับแล้ว นี่น้องรับแล้ว
อืม
อันนี้อะไร
นี่ก็ นี่ก็คุยหลังคาบ้านนะครับ นี่แบบ
รุ่นใหม่
มันใหญ่ไป
ไอ ไอแพดสาม ฮัลโหล ฮัลโหล
เขารับด้วยเขารับด้วยไอโฟนเหมือน
จานทูเลย
อ๋อไอโฟน
กัน
อ่า
แล้วแพด
ฮัลโหล
นี่พ่อเขารับเหรอครับ
เสียงเล็ก
ส่ง
อ๋อ
โทรโทรดิให้โทรเออ
ใครคะเนี่ยใครคะเนี่ย ใครคะ
เอ่อ เอ่อแจ๊ดครับ
อุ้ยแจ๊สไหนคะแจ๊สชวนชื่นใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
ชวนชื่นใช่ไหม
ครับผม
อุ้ยตายที่พ่อชื่อดมใช่ไหม
โอ้รู้
ใช่ครับใช่ครับ
รู้จัก
ไอ้ตะดมตะดมใช่ไหม
พ่อ อ่าพ่อ ใช่ครับเอาอีนี่
ไอ้ดม
นี่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
กูว่าแล้ว
เอาเอาวางแล้วเอาวางแล้ว
กูว่ากูว่า กูว่าแล้ว
ตกใจหมดเลยใครถามพ่อไม่ได้เลยใครถามพ่อไม่ได้เลยอ่ะ
อ๋อเลยโทรไปคุยแล้วก็เลย
ครับผม
คุย
รู้จักเรื่อยมาอะไร
โอ้โหนี่เปิดคาราโอเกะได้วันเดียวเนี่ยคนมากันตึ้มเลยนี่ร้อง
จริงอ่ะ
อ้าว
เพลงกันเฮฮาปาร์ตี้
นี่
จริงว่ะ
สนุกกัน
กำลังคุยกับเขาเรื่องแฟนเขาเนี่ย
เรื่องเขา
อีแป๊วอีแป๊วแฟนเขาชื่อแป๊ว
โอ้โห ชื่อชื่อมันนอกมาก พี่แป๊ว
ทำไมทำไม
ร้องเพลงกันโอ้โหเต็มเลยมีคนหนึ่งร้องไม่เลิกแล้วคุยบอกว่าน้องพอได้แล้วจะปิดร้านเขาบอกว่าไม่กลับ
เป็นไงเป็นไง เอ้า ทำไงอ่ะ
บอกรู้จักกับแจ๊สอ้าวบอกว่ามาตามมาเคลียร์เลย
ไหนดูหน่อยดิจริงว่ะ
ตามมาเคลียร์เลย
เคลียร์มาเคลียร์มาเคลียร์ดีกว่า
ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้
อ้าวนี่มันคุณแจ็คเชิญยิ้มเพื่อนสนิทสุดแสบของคุณแจ๊สนี่ครับแต่งตัวจัดเต็มมาขนาดนี้รับรองว่าช่วงหน้าเฮมันฮาแน่นอนครับ
เพื่อวันไหนเธอผ่านมา เห็นที่เดียวกันนี้ เธอจะนึก ได้แต่ฝากความคิดของฉันเอาไว้ เพื่อวันไหนเธอผ่านมา เห็นที่เดียวกันนี้เธอจะนึกขึ้นได้ว่า
นี่มาโปรโมทหนังพี่ภพวานอนไหม
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยว
อะไรคะอะไร
หนูหนูดีดีหนูดีๆเดี๋ยวพี่รีบรูดซิป
อะไรคะ รูดเลยค่ะหนีบแล้วหนู หนีบแล้วหนู
อะไรเดี๋ยวมึงจะอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอะครับ
คุณแจ็คคุณอะไรเนี่ย
ผมมาหาเพื่อนผม
อ่า
อ๋อ
เพื่อนคุณเนี่ยใคร
เพื่อนผมคนนี้นี่ครับแจ๊สชวนชื่น
นะ
ชวนชื่น
แจ๊สชวนชื่น
ไม่ต้องรีบไม่มีใครแย่ง
ไม่รีบไม่รีบ
เดี๋ยวเห็นบอกสองคนสนิทกันมากขนาดแฟนแฟนยังหึงเลยเหรอ
สนิทกันมาก
เออเหรอ
แฟนคุณหึงเหรอ
ก็แฟนกับผมก็แฟนเขาก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพื่อนกันเพื่อนกัน
รู้จักกัน
อ๋อนึกนึกว่าแฟนผมกับแฟนเขาคนเดียวกัน
มันมัน ไม่ใช่เดี๋ยวก็หึงหึงเพราะอะไรเห็นบอกไม่เคยห่างกันเกินสองวันสามวัน
ต้องโทรหาผม
เหรอ
คือเวลาอยู่กับเวลาเขาอยู่กับแฟนเนี่ย
อืม
น่าจะอยู่กับแฟนกันสองคน
อ่า
อืม
แต่ต้องโทรตามเพื่อนไปอยู่ตรงกลาง
ทำไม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 คุณ
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาขาดผมไม่ได้เพราะอะไร
ต้องต้อง ตามแจ็คไปด้วยเพราะอะไร
ไม่ก็ผมผมรักเพื่อนก็ผมคนรักเพื่อนอ่ะ
อ๋อรักเพื่อนหรือมันฮาดีมันฮาดีไหม
ถามผม
อ่ะ
ฮะ
หรือไง
ถามไง
บางทีหาบางทีก็น่ารำคาญสองอย่าง อยู่เขามันสนุกอะครับ
นี่ชวนไปเที่ยวอะไรจะจะกลับมีงอนเนี่ยขนาดนั้นเลยเหรอมันอาการมันยังไง
ผม เหมือนไปบ้านนะครับเวลาไปบ้านเขาเนี่ยเวลาไปบ้านเขาเขาจะไม่ค่อยชอบไปที่ไหนก็คือชวนเพื่อนไปนั่งร้องเพลงไปนั่งเล่นเกมที่บ้าน
ครับ อืม อืม
อ่า
แล้วก็เวลาเอ่อเวลาผมเล่นเกมอยู่เนี่ยเขาจะหนีขึ้นไปข้างบนแล้วลงมา
อืม อืม
คือเขาปูที่นอนเรียบร้อยแล้ว
อืม
บนห้องเขาปูเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าเฮ้ยวันนี้ นอนห้องกูนะนอนบ้านกูเดี๋ยวกูปูที่นอนให้แล้ว
อ๋อไม่ปรึกษากับเราด้วย
ไม่ยอมถามผมว่าผมอยากนอนหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมมึงไม่ถามเขาซะหน่อยล่ะ
เออ
ค้างไหม
อ้าว
ไม่ถามเขา
เออ
เออค้างเฮ้ย
หน่อยอ่ะ
ก็เหงา
เฮ้ยค้างกับเราไหมแจ็ค
กลัวเพื่อนจะแบบว่าเออมันกลับรถกลับบ้านเหนื่อยมันไกลก็ให้มันนอนนั่นน่ะแหละ
เออ
พอเราจะกลับปุ๊บงอนเรา
งอนไงอาการงอน
งอนตอนเช้าไปทำงานไม่คุยคุยนิดหน่อยแบบ แปลกแปลกไปอ่ะ
อ่
เออ
ตึง
า
ผัวงอนเมียแหละพูด
ตึง
เออ
ง่ายๆ
ทำไมทำไมต้องงอนทำไมต้องงอนทำไม
เออทำไม
เออมันจะกลับบ้านก็บ้านมัน
ทำไมทำไมเขาจะกลับบ้าน
เออ
เออ อะไรทำไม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 งอนเพราะอะไรทำไมเสียใจเพราะอะไรเพื่อนกลับบ้าน
เหงาว่าผมชอบผมชอบอยู่กับมันไงมันอยู่กับมันแล้วมันก็สนุกดี
อยู่กับคุณแจ็ค
อยู่กับมันใช้คำว่าอยู่กับมันคล้ายๆพูดกับ
อยู่กับคน
คล้ายๆพูดกับหมาพุดเดิ้ลเลยสักอย่าง
อยู่กับคุณดีกว่าเพราะว่าผมมาผมแต่งขนาดนี้ผมก็ให้เกียรติคุณเยอะแล้ว
ชอบอยู่กับมัน
ขอใส่ชุดธรรมดาก็ไม่ได้
ไม่ต้องโอดโอยหรอกเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
อะไร ไปไง
พ่อก็ทำแบบนี้
อ่าครับวันนี้เวลาหมดพอดีนะพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่ามาทำปากบอนอย่ามาหอนอย่ามาเห่าเอาปากไว้กินข้าวดีไหม
แต่เขาบอกนิสัยการกินของน้องเอ๋ยเขาแปลกๆ
ป่า
ก๋วยเตี๋ยวก็อยากทานส้มตำก็อยากทานข้าวก็อยากทานก็เลยแบบว่าคือเอารวมกันเลยบางทีมันก็อร่อยนะคะมัน
อ๋อต้องกินให้ครบ
บางที ใช้คำว่าบางที
บทเพลงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ ห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กับการรวมใจของคนไทยทั้งแผ่นดินนักดนตรีทุกเหล่าทัพข้าราชการประชาชนศิลปินดารานักร้อง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คนร่วมบรรเลงและขับร้องในบทเพลงครองแผ่นดินโดยธรรม
เรา จะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชน ชาวสยาม